วันนี้เรามาตกกุ้งชิงรางวัล 10,000 บาทกันครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามากันที่บ่อตกกุ้งบูรพาครับ อยู่จังหวัดชลบุรีนี่เองครับผม นี่นะครับบรรยากาศในบ่อนะครับ ก่อนเข้าแข่งขันนะครับ วันนี้เราทีมงานแล้วแต่กอล์ฟนะครับ ร่วมกับทีมงานบ่อตกกุ้งในตุ้ยนะครับระยองนะครับ มารวมกันนะครับ รวมกันมาสี่คันเลยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศภายในบ่อโดยรอบนะครับ ก็มีที่นั่งพักคอยมากมายนะครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อที่ค่อนข้างลึกหน่อยนะครับ ถ้าใครจะมาใช้บริการนะครับ โดยปกติก็ตกกุ้งกันชั่วโมงละ 100 บาทนะครับ ถ้ามาก็เตรียมสายค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่อจะลึกกว่าบ่อทั่วๆไปนะครับผม มีทีมงานสาวสวย PR นะครับ คอยให้บริการนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับ ทีมงานแล้วแต่กอล์ฟก็ขึ้นชั่งกันเรื่อยๆเลยนะครับ รอบนี้เราชั่งกันแทบทั้งคืนเลยนะครับผม นี่นะครับ น้องโมเราก็ขึ้นมาชั่งอีกแล้วนะครับ ทีมงานแล้วแต่กอล์ฟนะครับ พลาดไปนิดเดียวนะครับ วันนี้เล่นกุ้งหมายเลข 9 นะครับ อันนี้อาแบงก์ก็มาด้วยนะครับอาแบงก์ก็ขึ้นกันเรื่อยๆนะครับ ทีมงานแล้วแต่กอล์ฟวันนี้ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ดูนะครับผม บ่อตกกุ้งในตุ้ยก็ขึ้นชั่งแล้วเหมือนกันนะครับ พลาดไปนิดเดียวเหมือนกันนะครับ วันนี้เราขึ้นชั่งกันทั้งสองทีมนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้อาแบงค์นะครับ ก็ได้ชั่งกันอีกรอบนะครับ ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นนะ 49 พอดีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอันดับ 1 นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับผม สรุปแล้วแมตช์นี้เราชิงรางวัลที่ 3 มาครอบครองได้นะครับ ไว้โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันอีกนะครับ หรือว่าใครจะมาตกก็ได้นะครับ บ่อบูรพานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ